งานนี้ก็เลยเหมือน inspire มาจาก ช่วงชีวิตที่เหมือนว่ากำลังเจอปัญหาแล้วก็พยายามหาทางออกให้ตัวเองในเข้าใจตัวเองในหลายๆหลายๆหลายๆมุมมองอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นรูปที่ค่อนข้างมีความสำคัญกับผมเป็นรูปแรกๆที่คิดออกในงานนี้คนเราอ่ะมันแบบเจอมรสุมมาตั้งแต่เกิดแล้วแหละตั้งแต่เด็กแล้วแหละแต่แบบมรสุมเล็กใหญ่อ่ะมันก็จะเมื่อตอนเด็กเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย สอบตกครั้งหนึ่งคือชีวิตแย่มากแต่พอเราโตขึ้นเยอะแล้วแบบเอ้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นความภูมิใจ ของสถานทูตไทยนะครับที่ศิลปินรุ่นใหม่ของไทยเนี่ยได้มาสร้างชื่อในประเทศจีนครับ
คนไทยในจีนวันนี้พาคุณผู้ชมมางาน reception ที่จัดโดยสถานทูตไทยในกรุงปักกิ่งที่ X Museum โดยงานนี้เป็นงานที่จัดให้กับคุณก้องกันตพลเมธีกุล ศิลปินชาวไทยที่มาเปิดการแสดงผลงานเดี่ยวที่นี่เป็นครั้งแรก
I think it's kind of very tough for myself, but
ดีใจครับที่ได้มางานของคุณ GONGKAN ในวันนี้นะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งของเรียกเป็น Solo Exhibition ของ X Museum ที่นี่นะครับสถานทูตเองเนี่ยก็ทราบเรื่องมาเราก็เลยอยากจะมาร่วมงานนี้ โดยนอกจากว่าได้มาชมผลงานของศิลปินไทยที่เรียกว่าหายากนะครับที่เป็น contemporary art เนี่ยในเมืองจีนนะครับสถานทูตก็มีส่วนนิดหน่อยก็คือเอาของว่างเอาขนมไทยๆนะครับมาร่วมให้กับคนที่มาดู
ค่ะ
exhibition นี้ด้วยครับก็เป็นความภูมิใจ ของสถานทูตไทยนะครับที่ศิลปิน เรียกว่ารุ่นใหม่ของไทยเนี่ยได้มาสร้างชื่อในประเทศจีนครับซอฟต์พาวเวอร์เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลไทยนะฮะเพราะนั้นนอกจากเรื่องอาหารเรื่องวัฒนธรรมอะไรต่างๆแล้วเนี่ยผมว่าเรื่องศิลปะก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะครับ เยาวชนไทยที่มีความสนใจด้านนี้ มีพรสวรรค์นะครับที่จะมาทำด้านนี้เนี่ยผมว่าสถานทูตไทยที่ปักกิ่งก็ดีสถานทูตทั่วโลกนะครับเราต้องการส่งเสริมแน่นอนนะครับมีช่องมีจังหวะตรงไหนเนี่ยที่สามารถเราช่วยกันนำเสนอได้สอดแทรกได้ก็ให้ทั่วโลกได้เห็นว่าความเป็นไทยเนี่ยนะครับไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยมันมีมากกว่าเรื่องอาหาร มีมากกว่าเรื่องกีฬาหรือดนตรีนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับแล้วศิลปะมันก็เป็นภาษาสากลนะครับจะพูดภาษาอะไรก็ตามเนี่ยพอมาดูศิลปะมันสื่อสารได้เหมือนกัน
ค่ะ ให้คุณก้องอธิบายถึงจริงๆธีมหลัก character ของการเป็นศิลปินของคุณก้องเนาะว่า
ครับ
เริ่มต้นมาธีมหลักเนี่ยคืออะไร เพราะเราก็จะเห็นหลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมมีวงกลมๆเป็นสีดำเป็นอะไรเงี้ยอธิบายฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ช่วงที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตก็คือช่วงที่แบบว่า ลาออกจากงานแล้วก็ไปเรียนต่อที่นิวยอร์กแล้วช่วงนั้นรู้สึกว่าติดอยู่กับหลาย ๆ อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นภาษา culture ชีวิต หรือแบบการที่อยากเป็น artist ก็ยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากวาดอะไรที่เป็นเหมือน symbolic ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ ไปในที่ที่มันดีขึ้น ไปแบบในโลกที่เราหวังไว้ว่ามันจะเป็นโลกที่แบบ เรา happy กว่านี้อะไรเงี้ยรูปประตูมิติวงรีสีดำอ่ะมันก็เลย ขึ้นมาในหัวก็เลยเริ่มวาดตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ ก็เลยเป็น signature มาถึงทุกวันนี้ครับ
การมาจัดงานในครั้งนี้เนี่ยธีมงานคืออะไรคะ
ทีมงานถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษคือ Turtle Eclipse of Heart มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราได้เข้ามาคุยกับตัวเองครั้งหนึ่งผมรู้สึกว่าบางทีคนสมัยนี้ครับหลงลืมที่จะแบบว่ากลับมาสนใจความรู้สึกตัวเอง จนเรารู้สึกว่าเราลืมมองว่าแบบ ความรู้สึกข้างในเราอะยังโอเคอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ ช่วงปีที่ผ่านมาผมก็เจอ เหตุการณ์หลายอย่างที่ทำให้เราโตขึ้น แล้วก็เป็นปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เราต้องข้ามผ่านไปให้ได้งานนี้ก็เลยเหมือน inspire มาจาก ช่วงชีวิตที่เหมือนว่ากำลังเจอปัญหา แล้วก็พยายามหาทางออกให้ตัวเองใน เข้าใจตัวเองในหลาย ๆ หลาย ๆ มุมมองอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกครับก็คือ คุยกับแกรี่ไว้ว่าอยากทำ museum show ก็คือเขาก็ตอนแรกอะครับก็เลยโชว์ที่ปิ่งชานก่อน แต่พอดีว่ารู้จักกับเจ้าของของ X Museum ซึ่งเขาก็เป็น collector ที่สะสมงานผมอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากสร้างงานนี้อยากนำมาโชว์ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าคุยกันต่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน rotate งานมาที่ X Museum ต่อเลยจากปิ่งชานอะไรเงี้ยครับเวอร์ชันเนี้ย 80%ก็คือ rotate มาจากที่ ปิ่งชาน Museum ที่เซินเจิ้นผลงานใหม่จะมี 4 painting ที่ทำให้กับ X Museum ศิลปะข้อดีก็คือเขาไม่ได้มีแบ่งว่าแบบคือภาษาผมว่ายังมีความยากในการต้องเข้าใจใช่ปะแต่ผมว่าภาพวาดอะใครๆเห็นมันก็สามารถรู้สึกได้หมด มันเป็นภาษาที่ไม่ต้อง ใช้คำอธิบายแต่มันใช้ความรู้สึกดังนั้นผมรู้สึกว่ามันง่ายมากที่จะแบบคนหลาย ๆ ประเทศมองงานเราก็สามารถรู้สึกได้เหมือนกัน คือทุกคนสามารถมี common เดียวกันได้ผมว่าทุกคนอ่ะมีสิ่งที่ต้องข้ามผ่านและเติบโตอันเนี้ยการเนี้ยก็รู้สึกว่าทุกคนก็สามารถที่จะแบบ relate ได้อะครับด้วยความที่เราเป็นคนเอเชียด้วยผมรู้สึกบางอย่างมันอาจจะแบบว่า specific มากกว่า ถ้าคนเอเชียเห็นอาจจะรู้สึกมากกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
หมายถึงว่าเขาอาจจะเข้าใจในสิ่งที่
เข้าใจ nature ของเราเนาะเข้าใจแบบการเป็นเด็กการเรียนแบบมันจะมีบางรูปผมจะใส่ชุดนักเรียนไทยอะไรเงี้ยhigh school ของเรากับ high school ของเมืองฝั่งตะวันตกก็อาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
งั้นเดี๋ยวจะรบกวนคุณก้องให้พาไปดูแต่ละภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพใหม่ที่สำหรับคอลเลกชันนี้อ่ะเชิญเลยค่ะน่าจะเป็นตั้งแต่ด้านนี้ก่อนเนาะ
โอเค ใช่ครับก็อันนี้ก็เป็นสองภาพใหม่ซึ่ง ก็จะพูดถึงเรื่องจิตใจตัวเองเซตเดียมันจะค่อนข้าง personal หน่อยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูตรงหัวใจอะครับเหมือนอันเนี้ยครับก็จะพูดถึงว่าแบบ
ค่ะ
เราปล่อยความยุ่งเหยิงออกไปไหม ความยุ่งเหยิงก็คือเหมือนเป็นเนี่ยครับเป็นเหมือน symbolic ของเส้นที่มันวุ่นวายยุ่งเหยิงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
อาจจะมีอันนี้ก็อาจจะพูดถึงสปิริตพูดถึงชีวิตของเราเองที่แบบบางทีเราติดกับอยู่กับ ความยุ่งเหยิงอันเนี้ยความยุ่งเหยิงนี้ก็เลยค่อยๆหลุดออกจาก หัวใจของเราไปอะไรอย่างเงี้ย
รูปนี้จริงๆเป็น signature ที่มีอยู่แล้ว
อันนี้เป็นรูปใหญ่สุดในโชว์นี้ครับก็2 คูณ 6 เมตรครับ
โดยปกติแต่ละภาพเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณก้องได้แรงบันดาลใจแล้วใช้ระยะเวลาในการวาดนานเท่าไหร่คะ
ก็หลายเดือนนะเพราะว่าจริงๆคนอาจจะคิดว่างานมันเรียบแต่แบบมันมี detail ของมันอย่างเช่นแบบถ้าซูมไปที่หญ้าซูมไปที่อะไรเงี้ยก็จะรู้สึกละเอียดมากๆอะไรเงี้ยครับ ใช่
รูปนี้อันนี้ไม่ใช่ใหม่
อันนี้ไม่ได้ใหม่ครับแต่เป็นรูปแรกๆที่คิดออกก็คือ เหมือนกอดตัวเองเลยอะครับเหมือนเป็นการแบบ
อ๋อ
self love อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่นัยยะดีมากอันนี้เป็นรูปธีมของงาน
ใช่ครับ
อธิบายนิดนึงค่ะ
คือผมรู้สึกว่าคนเรามีสองด้านเสมอเหมือนเหรียญก็มีสองด้านมันมีทั้งมืดมีทั้งสว่าง ก็คือมันเหมือนเป็น parallel world อะครับว่าแบบข้างนอกก็เป็นตอนสว่างข้างในก็เป็นตอนมืดอะไรเงี้ย ใช่เป็นเหมือนหยินกับหยางเป็นเหมือนสองด้านของคนนะครับผม
โดยปกติคนที่เป็นแฟนคลับคุณก้องเนี่ยเขาบอกไหมคะว่าเขาชอบส่วนไหนของงานเราเขาชอบไอเดียหรือว่าเขาชอบเทคนิคของเราหรือว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นยังไง
คือจริงๆมันก็แตกต่างนะเพราะว่าบางคนก็ชอบ detail บางคนก็ชอบ concept ของงานบางคนก็ชอบเรื่องราวอะไรเงี้ยแล้วแต่คนอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ก็ไม่ได้ใหม่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อแต่อันนี้ก็เห็นชัดเจนว่าอ๋อนี่ก็คือมีรายละเอียดว่ามีน้ำตาใจอยู่ในช่วงกำลังซ่อมแซม
ชอบแซมใช่เลย อันนี้ก็เป็นรูปที่ค่อนข้างมีความสำคัญกับผมเป็นรูปแรกๆที่คิดออกในงานนี้ก็คือบางทีรู้สึกว่า อีโก้อะมันโตตามอายุของเราแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบตัวเองเลยตอนที่เราแบบมีอีโก้เยอะๆเราก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่แบบ
อ๋อต้อง
เราให้เราใจของเราปล่อยอีโก้มันลอยขึ้นไปไหมเพื่อตัวเราจะแบบเบาขึ้น อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเท่าที่คุยกันมาก็จะสังเกตว่าคุณก้องเองเป็นคนให้ความสำคัญด้านจิตใจค่อนข้างมาก
เคยไม่ให้เราก็รู้สึกว่าเรา บอบช้ำไปมากขนาดไหนแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ากลับมา
คำว่าเคยไม่ให้ตอนนั้นน่ะเคยไม่ให้จนถึงขนาดไหนคือเหมือนกับว่าเราไม่ได้ดูแลใส่ใจ
ใช่
เพราะเราใส่ใจคนอื่นมากกว่าใส่ใจเสียงรอบข้าง
เราใส่ใจเป้าหมายเราใส่ใจสิ่งรอบข้างเราแคร์อะไรที่มันเป็นเรื่องแบบไม่จำเป็น
มากมากเสียจนทำร้ายเหมือนกับ
มากกว่า ทำลายไปเยอะก็เลยรู้สึกเฮ้ย ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะ เป็นแบบจะแย่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยสุขภาพอาจจะไม่ดีเพราะว่าจริงๆสุขภาพถ้าจิตใจดีอ่ะสุขภาพก็ดีด้วยถูกไหมฮะตอนนั้นก็คือแย่หลายด้านก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องกลับมาแบบช่วยเหลือตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าไหนๆก็จะมีโชว์แล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าในการทำงานอาร์ตรอบนี้ก็เป็นการคุยกับตัวเอง
ค่ะ
meditate ตัวเองไปด้วยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่ามันก็จะมีภาพอื่นๆอย่างภาพเนี่ยที่คุณ
นี่ก็จะเป็นชุดนักเรียน
ก็บอกอันนี้ก็คือชุดนักเรี่ยน
ใช อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นว่าจริงๆคนเราอ่ะมันแบบเจอมรสุมมาตั้งแต่เกิดแล้วแหละตั้งแต่เด็กแล้วแหละแต่แบบมรสุมเล็กใหญ่อ่ะมันก็จะเมื่อตอนเด็กเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย สอบตกครั้งหนึ่งคือชีวิตแย่มากแต่พอเราโตขึ้นเยอะแล้วแบบเอ้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ภาพนั้น
อันนี้เป็นภาพใหม่
ดู อันนี้คือภาพใหม่
เป็นแนวใหม่
ค่ะจะหลุดออกจากแนวเดิมๆที่เคยทำ
ก็ค่อยก็รู้สึกเพราะว่างานเนี้ยว่าหลังสุดมันมองได้สองด้านก็คือ แล้วแต่คนจะคิดเพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนที่บอกว่าเอ้ยถ้าเรามองเหตุการณ์เป็นเงี้ยเป็นข้อดีก็เป็นข้อดีมองเป็นการข้อเสียก็เป็นข้อเสียเหมือนอันเนี้ย มันเป็นฟ้าผ่าลงมาที่หัวปุ๊บเลยใช่ไหมครับบางทีก็แบบเฮ้ยซวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็รู้สึกว่าเฮ้ย เด็กคนนี้อาจจะเหมือนการโดนแบบ awake
ได้รับพลังตื่นเลย
ได้รับพลังบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ชื่อก็เลยว่า Lightning Flower อะครับ
โอ้
ใครมีดอกไม้บนหัวเด็กด้วยครับ
ส่วนใหญ่คนที่เสพศิลปะของคุณก้องเนี่ยเขามักจะ feedback ยังไงคะ
ก็จริงๆส่วนมากเขาก็จะรู้สึกชอบแล้วก็ถ้าเป็นคนที่แบบ คืออย่างเช่นถ้าเรื่องเนี้ยครับถ้าเขากำลังมีปัญหาอะไรอยู่เขาจะรู้สึกเออมีคนรู้สึกเหมือนเขานะเขามีเพื่อนที่รู้สึกเหมือนเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่า เป็นกำลังใจให้เขาได้อะไรเงี้ยครับรูปนี้ชื่อว่า peaceful mode ก็คือ ผมรู้สึกว่าเราอย่าบางทีเรารู้สึกว่าเราเลิกเก็บหรือเราเลิกฟังคำพูดไม่ดีกับของคนอื่นหรือ แม้กระทั่งบางทีเราด่าตัวเองอะเราก็ไม่ควรจะแบบเก็บมันไว้อะไรเงี้ยก็เหมือนเด็กคนนี้ที่แบบว่าใส่หูฟังไปเลยไม่ได้ยินคำไม่ดีเหล่านั้นอะไรเงี้ยครับ
ให้คุณก้องฝากผลงานสักนิดนึงถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะมาดูเริ่มตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนนี้แล้วยาวไปจนถึง
วันวาเลนไทน์ปีหน้าครับ
14 กุมภาพันธ์ปีหน้าเลย
ใช่ใช่ครับ
ที่ X Museum ในกรุง
ปักกิ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
ใครที่สนใจอยากจะติดตามรายละเอียดหรือว่าอยากจะติดตามผลงานคุณก้องเข้าไปติดตามได้ที่ไหนคะ
ก็ Instagram ก้องการครับ GONGKAN แล้วก็ underscore ครับผม
ก็จะได้มีโอกาสเห็นผลงานสวยๆอย่างนี้แล้วก็ ชื่นชมศิลปินไทยที่ได้มีโอกาสมาจัดแสดงในโดยเฉพาะประเทศที่จีนเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีศิลปินจำนวนมากซึ่งเราก็คิดว่าโอกาสมันก็คงไม่ได้มีมากที่จะให้คนต่างชาติได้มีโอกาสมาจัดแสดงผลงาน
ครับ อืมใช่ ใช
แล้วก็คุณก้องก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของเราวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
่ ได้ครับผมครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของจับจ้องมองจีนในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ 14:30 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 วันนี้สวัสดีครับ